สวัสดีครับโค้ชพลคนอีสานมาแล้วครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปรักษาขี้ทูดนะครับ ในสุนัขครับ หรือโรคเรื้อนในหมานะครับ ไปดูกันเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นคนรักสุนัขนะครับ รักน้องหมานะครับ ถ้าเห็นน้องหมาป่วยนะครับ เป็นโรคเรื้อนนะครับ เพื่อนๆก็คงอยากจะรักษามันใช่ไหมครับ อันนี้ วิธีสังเกตก็คือว่าขนที่หลังมันจะหลุดจะร่วงนะครับ ตอนแรกนี่หลุดไปเยอะมากเลยนะครับ ก็คือมันจะมีแมลงชนิดหนึ่งครับ เข้าไปฝังอยู่ในผิวหนังของมันนะครับ แล้วก็ไปเพาะพันธุ์อยู่ตรงนั้นนะครับทำให้ ขนของน้องหมาร่วงนะครับ ตอนแรกร่วงไปเยอะมากเลยนี่ผมได้ทายาไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้นะครับจริงร่วงไปเยอะมากเลย ผมใช้ขมิ้นทานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับขมิ้นนะครับ ผมจะใช้ผสมกับซิตรานะครับ ไปดูวิธีการผสมกันนะครับ ขมิ้นนะครับ ไม่ต้องใช้เยอะมากนะครับ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับ ต่อไปก็ใช้ครีม ทาผิวนะครับ ครีมทาผิวนี่จะใส่เยอะหน่อยนะครับ มันจะได้ เปียกๆหน่อยจะได้ถูมัน เสร็จแล้วผมก็จะ กวนครับผสมให้มันเข้ากันนะครับ เวลาเราไปทาแล้วก็ใส่ถุงมือ ใช้เป็นถุงมือเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ คลุกๆให้มันเข้ากันนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วมันจะเหลวๆอย่างนี้นะครับ มันจะได้ทาง่ายนะครับ ถูๆไปบริเวณหลังของน้องหมาที่ ขนร่วงนะครับ มันจะมีตุ่มเป็นตุ่มอยู่นะครับ ตุ่มเนี่ยมันจะเป็นแมลงนะครับ แมลงเรื้อนนะครับ ถูๆนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ จะดีขึ้นนะครับ ถูไปเรื่อยๆนะครับ ตามหน้ามันนะครับ อาจจะไปติดกับหมาตัวเมียที่มันติดสัตว์อยู่ครับ โรคมันก็จะติดกันได้นะครับพวกนี้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง ฤดูของมันด้วยนะครับ เนี่ยตรงหน้านี่ก็ทาได้นะครับ ไม่เป็นอันตรายนะครับขมิ้นไม่เป็นอันตรายนะครับ ครีมทาผิวมันก็นี่แล้วดีแล้วนะครับบำรุงผิวแล้วครับ นี่ครับ ก็ไม่ต้องกลัวเปื้อนมือด้วยครับเห็นไหมครับใส่ถุงมือ ถุงยาง ผสมทำง่ายๆครับ ผมเคยทามาแล้วมันได้ผลดีนะครับ ผมน้องหมาก็จะไม่ร่วงด้วยนะครับ ครับก็เรียบร้อยไปแล้วครับคลิปเอาขมิ้นผสมกับครีมอาบน้ำมาทาขี้เรื้อนให้น้องหมานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่รักน้องหมาก็อยากจะดูแลมันใช่ไหมครับ ให้มันสุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ